ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้าน1000ไม้ คาเฟ่ครับแอนด์ฟาร์มครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ไปกันเลยครับ
ครับ บ้าน1000ไม้ คาเฟ่&ฟาร์มไป
เนี่ยเขามีอันนี้ด้วยนะ
ว้าว
เดินอยู่ดีๆก็เจอต้นเป็ดน้ำครับ
ว้าวเป็นต้นของเป็ดน้ำเลยเหรอเนี่ยว้าวไปกันต่อ โอ้โห อื่นนะครับถ้าเด็กๆเห็นที่ล้างมือนะครับ ล้างมือได้ล้างมือให้สะอาดกันก่อนนะ
ล้างมือ
ใช่ล้างมือไงครับ จะได้มือสะอาดสะอาดไงครับ
ไม่ถึงค่ะ
ล้างได้ลูกประมาณเปิดเบาๆเปิดเบา <laughs> เออนั่นแหละ โอเคประวันล้างมือ
ดินปลูกต้นไม้ดูสิ
ให้ขุดดินปลูกต้นไม้มีไส้เดือนหรือเปล่าลูกอาจจะไม่มีก็ได้พี่ให้ซุยดินไงครับพรวนดินลูก ลูก ไหน นี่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 กิ้งกือ ดีครับอุ้ยนี่มันเป็ดหรือไก่เนี่ย นะเป็นไก่ไม่จับเขานะคะลูกประวาน ตอนไม่จับนะอุ้ยดู ไก่ไก่ไก่ ไก่พี่เป็ดมาดูด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะโอ้ยมีร้านขายของ
เรามาพายเรือกัน
ฮะ ขนมน่ากินมากเลยอ่ะบะบิน บะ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 บิน อ๋อบะบินแล้วนี่อะไรคะพี่เป็ด อะไรอ่ะแบบเฟรนช์ฟรายราดชีสอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก คุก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 โอ้ คึกคักมาก ยังบึนบึน บึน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  บึนบึน ทำอะไรอยู่นะ โอ้ขุดดินปลูกต้นไม้กับตีสองคน ว้าวช่วยกันลูกฝึกไว้ลูกฝึกไว้ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำที่สวนเรานะ โอ๊บโอเค โอ้โหช่วยกัน ฮึบ
แตกอันนี้ไม่แตก
ใช่ป่าแล้วเดี๋ยวเอาน้ำไปรดกันนะ โหน้ำเยอะเลยอ่ะ
เอาเชือกไปนะ
ฮะ โอ้โหดู มีน้ำในถัง โถถังพังไปแล้ว หรือเป็นถังหลอกเฉยๆไง
นี่แม่ทำให้ดู
น้ำมาลดเหรอโอ้โห ลดต้นอะไรอยู่นะ ประวาน ไหนพี่เป็ดไปลดต้นไหนคะ ไหน จ๊ะ รดน้ำเหรอโอ้โห โอ้โหดูมีที่นั่งริมน้ำด้วยนะครับ ใช่นอนเลยสิลูกไม่ตกหรอก ลองนอนดูสิครับ อาสบลกึกกึกกึกกึยโอ้โห นอนพักกันเหรอไปซื้ออะไรครับ อ๋อที่เป่าบับเบิ้ล ไปตังทอนเหรอลูกมาเอาตังทอนก่อน
ไหนอะตั้งพร
รอสิคะรอก่อน
5ครับขอบคุณครับ
ไป คดีมากไปว้าว
แจกจ่ายลูกโป่ง
ไปออกไหม
ผมเป็นคนแจกจ่ายลูกโป่งทั้งหมดเลย
นี่ค่ะบอกพี่ว่าไง สีเอาอะไร
เราอยากได้อะไรบอเบิลใช่ไหม ครับ เอาสีอะไรครับ
ประวันเลือกเลยนู่นอยู่ตรงนู้น
น้องเอาสีอะไรครับ เท่าไหร่คะ 35 บาทค่ะเอาสีอะไรลูกจ้าไหมครับ เอาไปเลยเดี๋ยวหมดนะ มีตังทอนค่ะ ขอบคุณครับ
ครับให้แม่ไปโก้ โอ้โหพี่เป็ดสั่งอะไรครับ เป็นน้ำสั่งอะไรคะ หลังจากไปเล่นบับเบิ้ลมาอันนั้นนั่น ดีไหมคะลูกดี เฟรนช์ฟรายชีส แล้วคุณแม่สั่งอะไรมานะ คุณแม่กินอะไรเนี่ยจะหมดอยู่แล้วเนี่ย บาบินนี่เฟรนช์ฟรายชีส แล้วคุณแม่ก็สั่ง บาบินใส่มะพร้าวนะคะแล้วก็กาแฟสักคนละแก้วนะคะ เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นต่อเติมพลังนิดนึง โอ้ยน้ำไหลพึ่งจริงด้วยวันเร็ววันทำแรงๆวันเร็วให้อาหารปลาตรงนี้นี่เอง เอาเช็ดเสื้อกางเกงหมดเลยลูก ว้าวปลาเต็มเลย ดูว้าว ไปจะทำจะกิจกรรมอะไรกันก่อนคะ
เก็บไข่อ่ะ
ไข่เค็มนะ
โอเค
มีไข่เค็มแล้วใบสีแล้วก็เพนเอาอะไรดีครับ
ไข่เค็ม
ไข่เค็มโอเคไหนพี่มี ระเบียบการยังไงบ้างเนี่ยไข่เค็มทำไข่นะครับ ดินสอพอง3 ส่วน 1 2 3ครับแล้วอะไรอีกข้อ2คือ
สองผสมกับเกลือป่นหนึ่งส่วน
ก็เนี่ยแหละ <laughs> หนึ่งส่วน
เดี๋ยวไปขอทีหนึ่งส่วนเหรอ
เทเลยครับเนี่ยหนึ่งส่วนทั้งหมดเลยครับ
ข้าหมดเลยครับ <laughs> ทั้งหมดได้เลยครับ
หมดได้เลยครับหมดถุงได้เลยครับ
หมดเลยเหรอ
ครับผม
ให้หมดถุงเลย
ครับผม
หมดถุงก็หมดถุงแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็
และอะไรต่อไปครับ
ผสมน้ำให้ดินสอพองเหนียว
ใส่ลงไปทีละหนึ่งส่วนก่อน
ไม่เดี๋ยวขอ
เทไปหนึ่งส่วนก่อนพ่อ
นั่นแหละครับคลุกเลยครับ
คลุก
ถูกด้วย
มือครับ
มือ
นั่นแหละครับ
ใช่แล้วใส่ไข่ลงไปแล้วก็ไปหมุนที่แกลบ
ไปลงที่แกบครับ ไปหมุนที่แกบครับ
ใช่ครับหมุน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 
หมุนเลยครับนั่นแหละแล้วใส่ถุงไป
พี่เป็ดขมักเขม้นอยู่นะครับ
สาม
3แล้วนะคะพี่เป็ดซื้อพี่กี่ฟอง
คือกี่ฟองครับพี่เป็ด
6 ฟองเดี๋ยวพี่เป็ดจะเอาไปฝากป๊าป๊าสัก3 ฟองเนาะ โอเค
โอ้พี่เป็ดปั้นเร็วกว่าคุณแม่แล้วค่ะ
<laughs> ทั้งหมด6 ฟองสำเร็จแล้วเป็ดน้ำไหนขอดูมือหน่อยครับ
เย้
โชว์มือวู้เดี๋ยวเราไปล้างมือนะ กิจกรรมอะไรครับ
อันนี้ของ
โอ้พี่พวงกุญแจ เป็นของแถม โชว์ลูกโชว์โอเคไหนโชว์สิเป็นรูปอะไรครับว้าวโรบอท ทำเป็นพวงกุญแจ ของน้องวานทำเป็นอ่างปลานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง มาดูความตั้งใจของพี่เป็ดก่อนนะ
วิธีการ ไอ้นี่ลูกแค่อย่างนี้
เห็นไหมคะ
แค่ให้มันเห็นไหมมันก็ยังเป็นชั้นอยู่
โอ้ค่อยๆเกลี่ยทำพวงกุญแจ
เดี๋ยวใช่
สีถึงไหนแล
เดี๋ยวหยุด้
ว
แล้วอันนี้ต่อลูกสีฟ้าต่อ
ให้เป็นชั้นๆนะคะประมาณทำเป็นท้องทะเล
แล้วใครจะปั้นสัตว์แบบ
ค่อยๆทำไปฮะ
เอาช้อนนะลูกปักดาวนะดวงสองดวงแล้วค่อยๆวางในตำแหน่งที่หนูอยากจะวางนะลูกให้มันกระจายกระจายกันนะลูกมันจะน่ารักอย่าอัดลงไปแน่นๆนะลูกมันจะดูไม่สวยนะเอาเลยลูกนะ สีส้มอีกตัวลอง
อ่ะพ่อวานพอแล้วครับ
แล้วตัวไหนก็เก็บมันของ
อ่ะเก็บจับ
เฮ้ยสีสวยประมาณ สำเร็จแล้วนะครับของน้องปาวานเป็นปาวานเกยตื้นผลงานของน้องปาวาน
โกยหินและใส่หอยได้เลยลูกนะหอย
เสร็จแล้วนะครับนี่คือผลงานของใคร
พี่เป็ด
ไหนดูสิคะเอ้ยเดอเป็นอะไรเนี่ยสุนัขจิ้งจอกเหรอลูกใช่ไหม
อยากทำอีกกิจกรรมหนึ่ง
เอ้ย
ระบายสีกันนะคะ
ไปเข้าไปเลย เลือกลายเลยลูก
ขอลาย
อ๋อ
อันนี้ครับ
กิจกรรมหนึ่งนะครับที่พี่เป็ดอยากทำคือ ระบายสีเป็นรูปไดโนเสาร์เหรอลูก ใช่ไหมคะ
ทำเลยค่ะแม่
ไหนโอ้ยค่อยๆเพ้นไปลูกนะฝึก สมาธิพี่เป็ดชอบ
เขี่ยเขี่ย ผสมให้เป็นสีอะไรครับ
ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับไดโนเสาร์พี่เป็ดเขาก็จะผสมสีนะครับให้มัน ได้แบบสีแปลกๆขึ้นเด็กๆก็ผสมได้นะครับ มาดูในที่สุดพี่เป็ดก็ทำเสร็จแล้วผลงานของ
ดูซิดูก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ
พี่เป็ด
แม่อยากจะเช็ดอะ
เดี๋ยวจะแต่งนิดนึงครับโอ้โหดูสีซะก่อน
ค่ะ
พี่มาช่วย
ใช่ที่มาช่วยเนี่ยแหละใช่ขอบคุณค่ะ หมุนแล้วครับอ๋อใช่หมุนหมุนแล้วครับเห็นไหมมันจะไม่
อ๋อสวยมากค่ะ มาพายเรือกันนะคะ <laughs> ขอบคุณบ้านพันไม้คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับ ที่จัดสรรพื้นที่ร้านน่ารักน่ารักไว้ให้พวกเราเที่ยว ขอบคุณครับบ๊ายบาย กลับนะครับเราก็มาล่ารางวัลกันนิดหน่อย
อ๋อ
ตีเอาไหนหยิบเลยประมาณเป็นน้ำล่ารางวัล
มันต้อง
เอาเลขที่หนูชอบเลยนะลูกนะ
ไม่เป็นไร
ไหนเลขที่หนูชอบ
<laughs>
นั่นแหละ
ตีดูสิ